เคครับผมมากลับมาอยู่กับเกม LINE RANGERS นะครับผมครั้งนี้ก็แน่นอนฮะมันอัปเดต 11 ปีมาแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกันหน่อย ขอสารภาพก่อนว่าแอบสุ่มนอกรอบมาแล้ว ID ละนิดหน่อยนะฮะส่วน ID หลักนี่สุ่มหมดเลย กับ ID Apple ID ผมสุ่มไปแล้ว คลิปนี้ก็เราจะมาเปิด 3 ID นะฮะID 2 ID 3 แล้วก็ ID 4 นะฮะ ID หลักกับ Apple ID คงไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเปิดอะไรเพิ่มไหม ID หลักอะครับ คือผมสะสมมาประมาณ 140 ตั๋วเนาะสุ่มไปฮะ ID หลัก 110 ตั๋วใน ID หลักไม่ได้ฮะ แล้วผมแบบงุดหงิดกัดฟันกดด้วย Ruby ไปเลยนะฮะ 600 B นะฮะที่สะสมมาเนาะก็ นี่ก็ได้นะฮะ ขออวดหน่อย ถึงจะเสียไปเยอะก็เถอะ600 บี้นะฮะ คือหมดตัวผมเลยอะกับ 140 ตั๋ว มันออก 300 บี้สุดท้ายที่กดเลยนะฮะ แต่อย่างน้อยมันก็ยังมานะ โอเคนะ เพราะผมก็อยากได้นะฮะแต่ว่ากบไม่มี max นะฮะใน ID หลัก จบการบ่นก็เรามาสุ่มในคลิปนี้กัน เดี๋ยวสุ่มด้วยตั๋วไปก่อนฮะ สุ่มทีละ ID นะฮะ ใน ID 2 3 4 นี่ถ้าออก ID ไหนเนี่ย ผมมีกบ 9 ดาวทำ max ได้นะไปเลยเพื่อนกันไม่เสียเวลา อันนี้ ID 2 นะฮะ ขอเลยได้ไหมด้วยตั๋วไม่ต้อง ruby หูยแล้วทำไมมันคิงแคป คิงแคปเอ็ดเวิร์ด3กัน2รอบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย triple เอ็ดเวิร์ดแดงอะไรเนี่ย เฮ้ยคนนี้งิ้วมา ตัวใหม่ตัวใหม่เอาไปวิ่งได้เบามืดขอเบามืด แชมเปญ ฮันนี่ ต่อมาให้เราสุ่มแบบเร็วๆไปเลยนะฮะบาวนะฮะแต่เป็น shortcake เทพีวีนัสอีก15ตัวเราเร็วๆฮะ5ตัวสุดท้ายน้ำแข็งอะไรเนี่ย หมดตัวแล้วจ้า อยู่ที่ D3 นะครับผมก็ผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มหมดเลยนะฮะด้วยตั๋วด้วยเพชรอันนี้เดี๋ยวขอคิดอีกทีนะฮะแต่คิดว่าอาจจะสุ่มหมดเลยนะฮะถ้ามันไม่ได้เพราะว่าผมคิดว่ามืดมันเก่งนะฮะเก่งมาก combo โหดอยู่นะฮะแล้วก็ buff อะไรแบบมันครบเครื่องดีอะผมสำหรับผมว่านะมาครับ ID 3ก็60ตัวนะฮะไปขอร้องมันมีกบ9ดาวอะทำ max ได้อะคือมา ก็ดีอะไม่รู้จะพูดยังไงแต่มาเหอะ <laughs> ถึงผมจะไม่ซีเรียสก็เถอะนะฮะใน ID ลองมาเหอะแชมเปญครั้งที่3เราเปิดแบบเร็วๆนะฮะ รถขนแอปเปิล บนบินลูกโป่ง สาวคีย์บอร์ด โอ้แม่งออกทุกไอดีเลยปะเนี่ยไอ้งิ้วเนี่ยช่วงเวลาของการ drop งิ้วเหรอฮะถามหน่อยช้างผมอยู่ไหน โอ้ อะไรอ่ะเดี๋ยวครั้งที่3นี่ไม่ควรนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
อย่าให้มีครั้งที่3นะไม่ควรนะ โอเคงิ้วออกอ่ะ มันเพิ่มโอกาสจริงแต่แล้วช้างผมล่ะครับออกงิ้วในทุกคดีปะเนี่ยดูทรง ครั้งที่3แล้วนะ
น้าไม่เชื่อผม เป็นไรอ่ะ
ผวามือมึงเลย
โอ้ขอโทษครับนะ
อย่างเงื้อเนี่ยกำลังหน้าซิวหน้าฝานเงื้อมันทำเหี้ยอะไรเรา
ครั้งที่4นี่ไม่ได้นะโอ้ปวดหัวเลยปวดหัวเลย เพิ่มโอกาสจริงเพิ่มโอกาสจริงแล้ว รถขนแอปเปิล โอเคตั๋วหมดแล้วนะโอ้โห โอ้ยกุมขมาบเลยครับ มาอยู่ที่ ID 4 นะฮะเข้าเกมเป็นไอ้นี่ด้วยนะฮะอะไรสักอย่างอะแต่ผมเรียกว่าบาวช้างเนาะ9ดาวด้วยเนี่ยขอเลยไม่ใช่ยิวนะยิวแต่ว่าผมคิดถูกที่ผมเปิด ID หลักกับ ID Apple ID ไปนอกรอบไปก่อนละถ้างั้นผมมาเจออย่างเงี้ยผมจากเสียงหัวเราะที่ได้ยินเนี่ยจะกลายเป็นน้ำตาไหลนะฮะไปที่การชาอย่างรวดเร็วนะฮะ53ตัวมีหวังเหมือนกันนะฮะ ขนาดสุ่มได้งิ้วติดรัวๆยังไอ้นี่ไปแล้วเลย ต่อไม้นะฮะที่2ฮันนี่ฮะ ทหารยามไม้จะบอกว่าเริ่มหมดเลทละ แม่มดน้อยโดเรมีผมไม่สนแล้วผมจะรัวๆแล้วนะเนี่ย โปรกอล์ฟ KSM คือด้วยตั๋วมันจะไม่ออกเลยเหรอแปลว่าตัวเดือนนี้ออกยากใช่ไหมเนี่ย แปลว่าผมโชคดีมากที่ผมได้ ID หลักกับ Apple ID มา โอ้โหปิโก้ริมหาดซ้ำอีกแล้ว นาวิกโยธินมูลครั้งสุดท้ายแล้วครับใน ID นี้ด้วยตั๋ว ข้ามไปเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มด้วยเพชรกันเลยดีกว่านะผมคิดไปคิดมาแล้วก็มี300กว่าก็กดได้1ครั้งนะสุ่มตัวเนี่ยแหละนะฮะเพราะตัวมันเก่งอะสำหรับผมอยากได้เนาะก็ผมขอแบบเปิดรวดเดียวอย่างนี้เลยนะฮะคือผมไม่รู้จะจัดจอไงนะเลยจัดอย่างนี้เนาะก็เพ่งเอาหน่อยนะฮะทุกคนแล้วก็ <laughs> สำหรับใครที่เห็นโลบอกผมเปิด ผม AFK อนิเมะแวนการ์ดอยู่นะฮะมาก็เพ่งจอหน่อยนะครับทุกคนมานี่ปีนี้ปีที่11ใช่ไหมฮะของเกม LINE RANGERS ก็กดยกเลิก11ครั้งแล้วกดตกลงครั้งที่12นะฮะอ่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11กดตกลงมาในสัก ID ก็ได้นะอ๋อตรงกลางโหลดนานด้วยเนี่ยสงสัยโหลดตัวละครเข้าตู้แม่งก็มาชัวร์ยามไหมมาตัวแรก <laughs> นาวิกโยธิน ID กลางอะ คือผมเปิดเสียงแค่จอเดียวนะเสียงมันจะได้ไม่ซับทับกัน โอ้โห เดี๋ยวบอกเจ๊งทุกไอดีโอ้โหกุมขมับหนักเลยนะ เบามา2ด้วยแต่แบบเบาอะไรเนี่ย โอ้โหงิ้วมันมาในทุกคดีจริงๆ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย หมดกับสรุปงิ้วแม่งไปอยู่ในทุกคดีกูเรากุมขมับเลยผมโอ้ย อยู่ที่ดีหลักนะครับผมก่อนจบคลิปก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีเพชรเท่าไหร่นะฮะก็จะสุ่มกบแหละนะฮะไม่สุ่มอย่างอื่นเพราะว่าตัวผมได้แล้วอย่างที่บอกเนาะหมดไปเยอะแต่ว่ามันก็ได้อะไอดีหลักนี่ถือว่าโชคดีแล้วถ้างั้นเนี่ยผมดีใจอยู่อะตอนแรกอยากจะบ่นแต่ก็ไม่บ่นแล้วเพราะไอดีหลักได้ก็โอเคอะพอนะฮะเดี๋ยวแลกเพชรแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกบกันเลยแลกไป1ครั้งเลยนะฮะโอเคมี400เพชรไปที่กาชาเลยนะฮะกบเราจะเปิดกบนะฮะก็เดือนนี้มันแจกกบ9ดาว2ตัวเนาะแล้วก็ขอแค่ตัวเดียวก็ได้นะฮะเราเอามาทำก็จะกลายเป็น3ตัวเนาะเราเอามาทำบอสมืดใน ID ผมแม็กได้นะแต่ถ้าผมเปิด400บี้แล้วกบ9ดาวมันมาสักตัวนะฮะเดี๋ยวผมพูดเลยลั่นวาจาเลยเดี๋ยวจะทำ9ดาวเรายัดใส่ที่เป็นบวก2กับบอสบวก2นะโครงการเราจะแม็กไว้พร้อมกัน <laughs> ลั่นวาจาไว้ชอบอะไรปั่นๆเงี้ยเดี๋ยวเกมมันจะให้นะไม่รู้อ่ะพูดไว้ก่อนไป สุ่มไปเลยนะกบขอให้มันมาก่อน ตัวแรก ที่จริงอะถ้า9ดาวไม่มาขอม่วงนะขอม่วงเยอะๆอะตอนนี้ม่วงหมดแล้ว โอ้โห ม่วงไม่ใช่เทาอ่ะ เห็นสีนึกว่า9โอ้โหม่วงไม่มาอ่ะอีกครั้งฮะหมดแล้วหมดแล้วสุ่มกบไม่เคยรุ่ง8 ดาว8เจ๊งอ่ะคือยับอ่ะยับเลยยับยุยี่ม่วงยังไม่ออกสักตัวเลยอ่ะช่างมันนะก็เป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะสุ่ม LINE Rangers ทีไรท้อตลอดเลยเกมกาชาอะไรช่วงนี้ผมไม่ค่อยรุ่งกับเกมกาชาเลยวะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ bye ไปแล้วเหนื่อยใจ